ป่าพรุเกาะนางคำในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลาซึ่งเสียหายจากการถูกบุกรุกปลูกปาล์มน้ำมันยังคงมีสภาพไม่แตกต่างจาก 4 ปีก่อนมากนักค่ะถึงแม้จะสามารถยึดคืนพื้นที่มาได้กว่า 900 ไร่ให้กลับมาเป็นสมบัติสาธารณะแล้วก็ตามนะคะ
แต่การจะเอาผิดกับคนที่ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบจนทำให้เอกชนเข้าไปทำลายป่าจนเสื่อมโทรมก็ยังไม่คืบนะครับสำนวนนั้นถูกส่งไปถึงอัยการแต่ผู้ต้องหาก็ใช้ช่องทางขอความเป็นธรรมจนทำให้คดีนั้นล่าช้าติดตามใน TheExit กับคุณสนธยาแก้วคำครับ
ป่าพรุจำนวนหลายร้อยไร่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลาในพื้นที่ตำบลเกาะนางคำอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงซึ่งได้รับความเสียหายจากการขุดยกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันเมื่อเดือนเมษายนปี 2559 ของบริษัทปาล์มไทยพัฒนา ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมอย่างรุนแรง พืชพันธุ์โดยเฉพาะต้นเสม็ดขาวเจริญเติบโตขึ้นมาไม่มากนักพื้นดินส่วนใหญ่ยังคงโล่งเตียน และที่สำคัญเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายสภาพที่ดินซึ่งถูกขุดยกร่องเมื่อ 4 ปีก่อนหน้านี้พบว่าพื้นที่ป่าส่วนใหญ่ยังมีร่องรอยความเสียหายจากการบุกรุกทำลายอย่างชัดเจน กายภาพของร่องคูน้ำแทบไม่เปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใด ซึ่งเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลาได้ลงพื้นที่ลาดตระเวนเชิงคุณภาพเพื่อเก็บข้อมูลติดตามการฟื้นตัวของป่าพรุหลังกรมที่ดินได้เพิกถอนเอกสารสิทธิที่ดินนส.3 กจำนวน 23 แปลงเนื้อที่รวม 920 ไร่ จากการครอบครองของบริษัทปาล์มไทยพัฒนาให้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์หลังพบว่ามีการออกเอกสารที่ดินดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าหลังไม่ถูกรบกวนจากการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ป่าเสม็ดขาวบางส่วนได้เริ่มเจริญเติบโตขึ้นได้บ้างแล้ว
ผมก็มาลาดตระเวนที่นี่อาทิตย์ละ2 ครั้ง โดยใช้โปรแกรม Smart Patrol ลาดตระเวนเชิงคุณภาพ บริเวณโดยรอบ ของในพื้นที่นะครับบริเวณรอบพื้นที่เดิน รอบแนวเขต แล้ว ดูจากสภาพพื้นที่ก็ มีไม้เสม็ดขาว ขึ้นอยู่
อันนี้ต้องกบจะไปจะพึ่งครับ
อืม
ผึ้งที่ไหนครับ
นี่อันนี้เอามาทำไมมา เอาไม้มาพาด
ในบางจุดที่ต้นเสม็ดขาวเริ่มฟื้นตัว ซึ่งแม้จะเป็นพื้นที่ไม่มากนัก แต่ก็คืนความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนป่า ชาวบ้านสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ เพื่อตัดไม้ไปใช้สอยในครัวเรือน รวมถึงเก็บน้ำผึ้งป่า หลังผึ้งมาทำรังมากขึ้นในช่วง 2 ปีมานี้
ก็มันขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของป่าด้วยผึ้งมันมามันถ้าไม่สมบูรณ์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน อาจจะรู้มากกว่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าเท้า พันดอกเนี่ย จะรู้ว่าตรงไหนที่ว่าสมบูรณ์แหล่งหากินดีเขาถึงมา
ด้านผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลาก็ได้ประชุมร่วมกับชาวบ้าน เพื่อกำหนดแนวทางดูแลฟื้นฟูผืนป่ากว่า 900 ไร่ ให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยเบื้องต้นได้มีการตั้งคณะกรรมการดูแลผืนป่าของชุมชน เพื่อทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่
ประชุมคัดเลือกคณะกรรมการและก็ออกกฎ หลังจากออกกฎเสร็จเรียกประชุมชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเลย มาเสริมมาแต่งกฎมาเพิ่มหรือขาดเกิน ให้ชาวบ้านทั้งหมดทั้งหมู่บ้านมาร่วมกัน เขาเรียกกรองอีกทีหนึ่งกรองอีกทีแล้วก็นำเสนอกรมอุทยานอีกทีนึงครับผม
ในปี 2559 บริษัทปาล์มไทยพัฒนาได้นำเครื่องจักรเข้าขุดยกร่องที่ดินป่าพรุเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน สร้างความเสียหายต่อพื้นที่ป่าพรุกว่า 400 ไร่ แม้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทักท้วงแล้วว่าไม่สามารถดำเนินการได้ จนนำไปสู่การจับกุมการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ พร้อมส่งดำเนินคดีทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง โดยพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเกาะนางคำให้ข้อมูลว่า ได้มีการสอบปากคำผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไปแล้วกว่า 20 ปาก พร้อมส่งสำนวนหลักฐานให้อัยการเพื่อพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง ในขณะที่อัยการจังหวัดพัทลุงระบุว่า คดีดังกล่าวอยู่ในการดูแลของอัยการภาค 9 ทำให้รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาทวงถามความคืบหน้าคดีกับทางตำรวจและอัยการ เนื่องจากเกรงว่าคดีอาจจะหมดอายุความ
หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็คือตำรวจอัยการ เรื่องนี้มัน5 ปีแล้ว ถามว่ามันนานไหมนาน นานมาก ถามว่าถ้าชาวบ้านไปบุกรุกเนี่ยมันจบนานแล้วล่ะ ถ้าเรื่องของชาวบ้านศาลฎีกาตัดสินแล้ว5 ปีจบแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้เนื่องจากแต่ละฝ่ายต่างก็มีความรู้มีความสามารถมีอะไรก็แล้วแต่นะ5 ปีมันยังไม่ขึ้นศาลเลย
ส่วนความเสียหายต่อพื้นที่ป่าพรุกว่า 400 ไร่ ทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลาได้ฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายไร่ละเกือบ 80,000 บาท รวมเป็นเงินกว่า 30 ล้านบาท ซึ่งสส.จังหวัดพัทลุงระบุว่าป่าพรุที่ถูกขุดทำลายจะใช้เวลาในการฟื้นตัวเพื่อเข้าสู่สภาพเดิมต้องใช้เวลานานมากถึง 90 ปี
ความเสียหายทางแพ่งเนี่ย มันมากกว่า 30 ล้านนะครับ เพราะว่าการฟื้นกลับสภาพพื้นที่เนี่ย เขาบอกว่า ถ้านำเปลี่ยนสภาพแล้วเนี่ย ฝ่าป่าชายเลนจะกลับมาต้องใช้เวลา ประมาณ 90 ปี
จากการตรวจสอบของทีมข่าวThaiPBSพบว่านอกจากการขุดยกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันของเอกชนรายใหญ่แล้วล่าสุดที่ดินป่าพรุซึ่งอยู่ในการครอบครองของชาวบ้านในตำบลเกาะนางคำก็มีการขุดยกร่องเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันจนสร้างความเสียหายต่อพื้นที่ป่าพรุอีกหลายร้อยไร่ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบบนิเวศป่าไม้ระบุว่าป่าพรุมีคุณค่าทางระบบนิเวศสูงมากแต่ประเทศไทยยังขาดองค์ความรู้ในการจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งในระดับนโยบายและระดับพื้นที่ส่งผลให้มีการทำลายป่าพรุเพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยว
พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะพิเศษ นะครับก็คือมี ความอ่อนไหวนะครับและก็เปราะบางสูงแต่มีความสำคัญมากสำหรับในระบบนิเวศ นะครับซึ่งถ้าได้รับการจัดการที่ไม่ถูกต้อง นะครับมันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญระบบนิเวศป่าไม้ระบุเพิ่มเติมว่าป่าพรุที่อุดมสมบูรณ์ให้นิเวศบริการหรือมีคุณค่าต่อสภาพแวดล้อมและการใช้ประโยชน์ของมนุษย์เป็นอย่างมาก อาทิเป็นปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิตเป็นแหล่งเพาะพันธุ์อนุบาลสัตว์สามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากกว่าพื้นที่ป่าประเภทอื่นถึง 7 เท่า แต่ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมากลับต้องสูญเสียป่าพรุในพื้นที่เชื่อมต่อของจังหวัดพัทลุง สงขลาและจังหวัดนครศรีธรรมราชไปมากกว่า 60,000 ไร่ สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน